างไข่ไข่กับไข่นางไข่โอ้ย
หันมามา
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับสาวทับในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะพี่น้อง
ไข่มดแดง
มื้อนี้สาวทาสก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะพี่น้องบ่แม่นบ้านสาวทาสเด้อเป็นบ้านของเอื้อยเนาะจ๊ะพี่น้องคือท่านผู้ชมท่านผู้เบิ่ง
โอ้ยเนาะ
บ่ได้ติดเชื้อโคโรนาบ่ได้มีหยังเนาะจ๊ะพี่น้องปลอดภัยและสบายดีพี่น้อง ตรวจเสร็จแล้ว
เสียงหัวนี่มันเป็นคอนเทนต์
ตรวจเสร็จแล้วสาวทากะเฝ้าบินพี่น้องยันบ่ทันมาบ้านเนาะจ้ะพี่น้องฮู้ว่าบ่ติดเชื้อก็พากันขึ้นเครื่องกลับมาบ้านนครพนมเนาะจ้ะพี่น้อง FC ท่านใดอยากมาเที่ยวเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสมาบ้าน1 เดือนนะคะ เต็มนะคะ เพื่อมาทำธุระนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คัน FC หรือท่านผู้เบิ่งนะ
โอ้ย
อุ้ยฮัก
อยากมาเที่ยวสาวทาสก็สินำเหนอเนาะเอ้ยนำเสนอ เด้อสาวทาสสิพาเลาะพากินพาเสาะพาแอวพาเที่ยวเนาะจ้ะพี่น้องของดีนครพนมมีอะไรหยังบ้างเนาะจ้ะพี่น้องเป็นของฝากของต้อนสาวทาพนมก็สิได้พาท่านผู้เบิ่งและท่านผู้ชมนะ ไปเลาะไปแอวนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะซึ่งจากว่ามื้อนี้สาวทามีของแซ่บเด้ออย่าอิจฉาได้อย่าตาร้อนอย่าดราม่าเด้อพี่น้องว่าสาวทามีหยังมาสิมาให้เบิ่งเนาะมาจ้ะพี่น้อง
แข็ง
แข็งบ่
มื้อนี้
เอาทิ้งไว้หาแล้วจะเลือกเอา
หลานสาวกับลูกสาวก็ได้ไปซื้อเนี่ยค่ะพี่น้องดอกหยังเอ่ยเนี่ยฮู้จักอยู่บ่ถ้าบ่ได้เป็นคนอีสานสิฮู้เนาะจ้ะเนี่ยคือดอกกระเจียวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะดอกกระเจียวได้บ่แม่นดอกกระจอยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเจียวแดง
ไปบ่ค่อยสิพาไป
คอนเทนต์คอนเทนต์
ค่อยสิพาไปเก็บดอกกระเจียว
อันนี้นะซึ่งจากว่าหยังแน่พี่น้อง
โอ้กูไปปลาเก็บเมื่อยนะซื้อกินรถถ้าไปโอนเนื้อ
แม่ อันนี้มันจะดราม่าได้จักหน่อยในครอบครัวคุยกันเนาะผู้หนึงบอกว่าสิพาไปเก็บพี่น้อง <laughs> ได้บรรยากาศ เออหลานสาวข่อยเป็นคนว่า แต่เอ้ยข่อยบอกกูไปเก็บให้มันเมื่อยกูช่วยกินโลด <laughs> เขาหอดใจนะพ่อแม่พี่น้องลืม
ไหว
เออหวายอันนี้กระเจียวแดงเด้อ
โอ้ย
อันนี้นะเห็นอันเป็นท่อนๆอันนี้บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องหวาย หวายที่เอามาแกงมาอ่อมมาซุปนะพี่น้องเผาแล้วเอามาซุปกระแซบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แกงอ่อมกระแซบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังได๋กระแซบดอกหวาย <laughs> อันนี้หวายพี่น้อง ชนิดต่อไปมีหยังแหน่เอาท่านผู้เบิ่งมาเบิ่งนำกัน เออแกไว้ อันนี้กะ ชาวบ้านพี่น้องเขาเจ้าขี่รถผ่านเขาเจ้าทักทายและสบายดีซื่อๆเพิ่นถามค่อยว่าค่อยเฮ็ดหยังค่อยก็เลยบอกว่า แก้ไว้ เอออันนี้ก็สิมีผักหวานเด้อท่านผู้เบิ่งนี่บ้านข่อยมีของแซ่บเด้อ ท่านผู้ใดอยากกินของแซ่บต้องมาอีสานนะจ๊ะพี่น้องช่วงนี้กำลังออกดอกกระเจียวผักกระจันผักหวานเอ้ยผักกระจัน <laughs> ดอกจักระจันเออ เดี๋ยวผักหวานพี่น้องกำลังออกเนาะจ๊ะ อุดมสมบูรณ์เด้อคือภาคอีสานนะจ๊ะพี่น้อง มีของแซ่บแน่นอนสามชนิดนะดอกกระเจียวหน่อไว้แล้วก็ ผักหวานนะจ๊ะพี่น้องต่อมาพี่น้อง อันนี้นะอาหารสั้นสูงท่านผู้เบิ่ง คันผู้ใดอยากกินอาหารสั้นสูงนะต้องไข่มดแดง หากินยากเนาะจ้ะพี่น้อง กะเบิ่งในตลาดมันก็คือสิหลายเนาะจ้ะพี่น้องแต่ยามไปแย่เนี่ยมันกัดได้พี่น้องเนี่ยนะเห็นบ่เห็นมันสูงๆเจ้าไข่มันก็กัดแล้วเนาะ <laughs> เว้าเองหัวเอง นักเลงพอ <laughs> อันนี้อาหารชั้นสูงพี่น้องไข่เด้อจากไข่ ไผสิเอาไข่ก็เด้อดีนะไข่มดแดง เอามาแกงใส่หน่อไว้ก็ได้ เอามาแกงออมใส่
แกงหม้อ
เอามาแกงใส่ผักหวานขัดใจแซ่บสุดก็คือว่าเราว่าแหละแกงใส่หม้อ
โอ้ย
ข่อยหัวเองได้ข่อยเว้าเองเนี่ยนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน้ำปักน้ำปัก
มันยังเอ๊ะเอ๊ะ
แหนมปักแหนมปัก
น้ำปักน้ำปัก
แหนมปัก
ดราม่าเกิดขึ้นแล้ว แหนมปักมือ ข่อยว่าหยอกก็ซื้อหยอกอย่าดราม่านะพี่น้อง น้ำไว้ปักมือเพิ่น เนี่ยของแซ่บมันสิมีอยู่3อย่าง4อย่างนี่แหละแซ่บสุดขนาดนี้เนาะจ้ะพี่น้องอันนี้คือยังเฮ็ดบดอ่อนเนาะจ้ะพี่น้องนะซึ่งจากว่า เพิ่นสิเอามาแกงอ่อมใส่ไว้
เออกุ้งเขาคือไปใส่ตู้เย็นไว้
เออ
กุ้ง เราจะไปทำกุ้งแช่น้ำปลานะ
อันดี โอ
ไปไม่ไปไปไป้ไหม
ตอนเย็น
ว่าติ
ลืมนะคะ โตบนใหญ่
น้ำหมูกว่าใส่เบียร์เย็นด้วย
เอาไปให้แล้วนะเด้อ อ่ะคลิปข่อยเว้าเรื่องหยังแหน่มันก็ไปฮอดหมูแหละ <laughs> นำเสนอมื้อนี้คือ
เห็ดบด
เครื่องแกงอ่อมหน่อหวายพี่น้อง เนี่ยก็จะมี อ่อนๆได้พี่น้องเบิ่ง นี่ เห็นบ่ ก็จะประมาณนี้ก็บ่ถือว่ากับแก ไอ้ความบานน่ะบานแห้งพี่น้องคันก็ต้องเคี่ยวดีในระดับนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ระดับนี้ก็พอดีเนาะจ้ะนี่ แซ่บนัว ใส่ชูรสหลายๆเนาะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยใส่หน่อยก็แซ่บน้อย ใส่จักหน่อยรสเกียนไก่ก็นัว <laughs> เอาแล้วแต่ผู้มักแน่เนาะพี่น้องเขาว่าแป้งนัวก็ใส่หลายต้มสิแซ่บ ก็สิว่าก็ใส่หน่อยแท้มันบ่แซ่บบ่นัวผมว่าเอาใส่หลายๆซะก็จังสินัว
เออเอาแล้ว
เอาโลด อันนี้บ่แม่นเมนูออมหมาเด้อจ้ะพี่น้องพระเอกซองมานั่งเผากล้องมาจ้ะพี่น้องบ่แม่นกระต่ายเด้อบ่ได้ออมเด้อจ้ะพี่น้องแล้วส่วนอันนี้ก็สิมี บ้านเฮาคันภาษาอีสานก็สิฮ้องบักอึเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
อ้าน้อยๆนั้นยังบ่ลุก
ฟักทอง
ฟักทองนะจ๊ะพี่น้อง
อยู่บ่ยังบ่ตื่นอยู่บ่น้อยๆนะ
ฟักทองหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อจะเอามาใส่แกงอ่อมนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง
ยัง เข้าไปนอน
ค่ะตัวนี้บ่ได้เด้อคันสิแกงกัน แกงอ่อมเนาะจ้ะพี่น้องบ่แม่นแกงอ่อมโอ้ย อันอู้เอานะแซ่บนะพี่น้อง เนี่ยแหละก็ลูกๆหลานๆเอ้ยก็บ่ได้เฮ็ดหยังนั่งเฝ้าซื่อๆพี่น้อง <laughs> ส่วนซุมข่อยก็สินี่แหละเฮ็ดเวียกเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อมันสิได้กิน
กำลังใจ โอ้ยตอบยังดี
เจ้เพิ่นมานั่งเฝ้าซื่อๆเฮ็ดซ่าเพิ่นหิวข้าวเพิ่นก็ให้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่าเพิ่นมาซอยเด้เพิ่นมาเบิ่งว่าสู้เฮ็ดฮอดไสแล้ว <laughs>
นี่นะ อันนี้ก็กินได้คือกัน
มาเด้อ เอฟซี ผู้ใดสิมานะ สาวทาสสิพาไปเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยวนครพนม สิล่องเรือเอ่ย หรืออิหยัง สาวทาสพาไปได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มีโปรแกรมทำอิฐพี่น้องสิไปเมืองเวียดนามแล้วก็ยูนนานเนาะจ้ะพี่น้อง ไปไม่ได้นะคะ โคโรนานะคะ ผิดพลาดในทางการเดินทางเนี่ยเด้อจ้ะ เผลอๆ เพิ่นจะปิดประเทศเนาะจ้ะพี่น้อง
อยากไปเที่ยวลาว
อยากไปเพราะว่าไปวังเวียงเอ่ย คันน่ะอยู่ในระยะวังเวียง ไปวังเวียง ไปอิหยังนอ ปิ้งไก่นาปง ลำวงสาละวัน เอ้ย แม่นหยัง พี่น้อง เดี๋ยวข่อยคิดก่อน เดี๋ยวข่อยสิเว้า หม่องนี่นะ คันไผไปลาวเนาะ คันบ่ไปกินปิ้งไก่นาปง ถือว่าบ่ไปฮอด ไปบ่ฮอดลาวเด้อพี่น้องเด้อ ดังเด้ แล้วก็ไปกินตำลาว สูตรตำลาวที่วังเวียงนะคะ และก็เวียงจันทน์พี่น้อง วังเวียง เวียงจันทน์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปเขตนาปงเด้อพี่น้อง ปิ้งไก่นาปงนะแซ่บสุดเด้อจ้ะ มันสิสู้ได้ถึงระดับไอ้ไก่ย่างวิเชียรพี่น้อง ความแซ่บของมันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
แซ่บบ่
ข่อยคิดไอ้นั่นบ่ออกพี่น้อง ข่อยว่าสิเว้าสู่ฟังอยู่ ปิ้งไก่นาปง รำวงสาละวัน เออ เหล้าขาวเมืองคง ปิ้งไก่นาปง รำวงสาละวันพี่น้อง อันนั้นคือว่าไปฮอดลาวเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ส่วนนครพนมนี้ ในอำเภอพนม ในอำเภอนี่ ตัวอำเภอเนาะพี่น้อง แถวใดเขตเนาะ อำเภอพนม จังหวัดนครพนมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็จะมีเหล้าสาโทเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นเหล้าพื้นบ้านเนาะ เป็นเหล้าผู้ไทยเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นว่าข่อยเป็นอันนี้ข่อยก็ฮู้จักอยู่เด้อ บ่แม่นว่าซื้อมาแล้วดูดจูดๆ เด้อสาโทนะพี่น้อง มันจะมีที่มาและที่ไปเนาะจ้ะพี่น้อง ที่มาของที่ไปของสาโทนั่นคือ หนึ่ง เป็นเหล้าพื้นบ้าน สมัยแต่ก่อนแต่กี้ผู้ไทยเพิ่นเป็นคนเฮ็ด และตอนนี้มันจะเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไปแล้วพี่น้อง ผู้ใดมาจังหวัดนครพนมกะอย่าลืมซื้อของฝากของต้อนพ่อแม่พี่น้องขากลับเนาะจ้ะพี่น้อง ติดไม้ติดมือกลับบ้านนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะมีกะละแมนะจ้ะพี่น้อง หน้าประตูโขงเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวทาสสิได้ลงไอ้นี่ให้เนาะจ้ะ ในผู้ใดเข้ามาเบิ่งมารับชมเดี๋ยวจะขึ้นให้ จะมีแหนม แล้วก็หมูยอของฝากนครพนมเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะมีปอเปี๊ยะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซึ่งจากว่ามันเป็นอาหารของเมืองเวียดนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นของฝากของต้อนจากนครพนมนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งจากว่าคันผู้ใดเข้ามาเที่ยวนครพนมก็จะมีติดไม้ติดมือกลับบ้านนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสพนมก็สิได้ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่แล้วเดี๋ยวเอื้อยข่อยสิว่าโอ้หิวข้าวเดี๋ยวบ่แล้วจักเทื่อมีแต่เมามอยเนาะจ้ะ บ่หลายยายห่างเนาะ มา สาวทาสสิบ่ได้อันเฮ็ดคลิปยาวเด้อจ้ะพี่น้องในระยะ8-9นาทีเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวทาส จะไป ทำอีกเป็นคลิปที่2ให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันก็คือว่าเราไปดูหลังบ้านสวนครัวกันเอ่ยว่าพี่สาวกับพี่เขยหันได้ปลูกอย่างไว้เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่า อุ้ยหลานข่อยเคินเพิ่นเห็นกล้องพี่น้อง เพิ่นเห็นโตเพิ่นในกล้อง นี่พี่น้องแบบนี้บ่ต้องปอกก็ได้เพราะว่าเพิ่นอ่อนเนาะนี่
เกี่ยว
โอเคเนาะจ้ะท่านผู้เบิ่งสาวไทยพนมก็สิได้อำลาพาจากมื้อนี้เรามีเมนูเด็ดเนาะจ้ะพี่น้องคือแกงผักหวานใส่เห็ดเนาะจ้ะพี่น้องใส่หน่อหวาย
เกี่ยว
เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็จะมีบักอึเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะมีนี่แหละเห็ดขอนเห็ดขอนนี่เห็ดบดเนาะจ้ะพี่น้องภาษาอีสานเห็ดบดเนาะจ้ะพี่น้อง เขียวดีกินได้เขียวบ่ดีเศร้ากินเด้อพี่น้องมันจะหลุด โอเคนะท่านผู้เบิ่ง ให้เพิ่นปอกไว้ต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นไกลมาว่าสิถามว่าเฮ็ดหยังขอขี้ข้านตอบว่าข่อยปอกไว้เนาะจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย